โอ้โห น่ากินมาก สวัสดีพี่น้องนะฮะทุกคนครับผม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะมื้อนี้ก็มา จัดแซลมอนนะคืออยากแซลมอนพี่น้องนะฮะก็เลยมาจัดแบบโอ้โหอลังอลังการมากเลยนะ ได้เพื่อนจัดให้ <laughs> ไอ้เราเป็นเชฟ เราจัดแบบโอ้อลังมากเลย หืม มื้อนี้ผมมากินบุฟเฟ่ต์นะ เป็นบุฟเฟ่ เน้น แซลมอนนะฮะแล้วก็เน้นของพวกเนี่ย แต่ละอย่างบ่ว่าจะเป็นมันปู เป็นเนื้อไอ้ ย่างใบหูกวาง <laughs> นี่อันนี้ อันนี้หอยเชลล์ครับผมนี่ หอยเชลล์ห่อสาหร่ายไว้ท่าน โอ้ผมก็บ่ค่อยถนัดปานใดเอ้า บ่ค่อยถนัดปานใดใส่อัน ตะเกียบเนี่ย เอามือแล้วล่ะ อืม แซ่บ บอกได้เลยว่าโคตรแซ่บพี่น้องเขากลมกล่อมมากเลยนะ อันนี้เป็นหอยอัน หอยอย่างปะ หอยแมลงภู่ เอียนเอียนเอียน หน่อมึงเอียนครับผม เอียนเกาหลี เอียนเกาหลีหรือเอียนญี่ปุ่นวะ โอ้ อ๋อไปนะ ผมบอกไปเลยว่าแซ่บครับ เนี่ย เนี่ยที่สำคัญแซลมอนนะสดสดพี่น้องนะฮะสดมาก สดคักสดนี่ครับผม นี่ จุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป เอียน เอียนยางซีอิ๊วนั่น ร้านประจำเลยนะอยู่อุดร มายามไหนต้องโอ้ มายามไหนต้องจัดอะ พี่น้องเบิ่งนี่ มันย่างใบหูกวางพี่น้องมึง โอ้ บ่ต้องจิ้มนะ <laughs> วัน แทบไม่ต้องเคี่ยว เนื้อออด เนื้อออสเตรเลีย ย่างใบหูกวาง แซ่บ มันมีน้ำจิ้มอยู่ อืม มายำแต่ไม่ผิดหวังนะฮะ เฮ้ยแซลมอนดองกับกุ้งดองนะ ชิมก่อน แซลมอนดองซอส ซีอิ๊วเกาหลี ผู้ใดนะฮะ มัก อาหารประเภทนี้อยู่แล้วนะพี่น้องนะก็อาจจะ มีความรู้สึกเดียวกันนะว่ามันสีเป็นลักษณะแบบใดสำหรับผมเองนะฮะก็ ค่อนข้างที่จะ มักกินนะฮะแซลมอน อืมตั้งแต่ตอนยังไม่ได้ย้ายออกไปจากอุดรเนาะก็ยังเฮ็ดงานอยู่อุดรอยู่ก็กินกินกินดูครับผม นะฮะกินดูแต่พอย้ายไปอยู่บ้านนะฮะมันก็ห่างจากอุดรประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ โลนะ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากอย่างหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำหรับผมเสมอไปนะพี่น้องเมืองนี่ ช้ำๆไปเลย อันนี้อย่างวะเนี่ย สาหร่ายบ่ สาหร่ายเขียว มันมีสาหร่ายเขียวกับสาหร่ายสี ชมพูน้อยๆนะสีม่วงๆนะ วาซาบิ เคี่ยวเข้าไปมันมีความละมุน มีความละมุนมีความแบบอืม อันนี้มันปูวะท่าน บ่รู้ว่ามันปูแท้มันปลอม อืม โอ้เขาเจ้าใส่เขาให้พร้อม เออว่ะ <laughs> เออคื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 อ อืม หอม อืม หอมแซ่บ มันจะเป็นมันๆไหม คือปูเป็นรสชาติแบบไหนเป็นกินแบบไหนนะฮะแบบนั้นเลย อืมหวาน ผมเสียว่านะฮะหลายๆหลายๆคน มักตอนขนาดนี้ นะ ผมว่ามันเต็มปากเต็มคำดีไหมพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องนะฮะกะทีสอบถามผมอยู่ว่าพี่จ้าร้านอย่างนะฮะ เดี๋ยวบอกให้เลยก็แล้วกันนะร้านนี้ที่ผมมากินประจำนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดูนะครับผมบอกไว้เลยว่ากินดูดีนะฮะเพราะว่าในเรื่องของไอ้ผมบอกก่อนนะฮะว่าบ่แม่นสปอนเซอร์บ่แม่นยังนะพี่น้องนะก็คือผมมากินด้วยความชื่นชอบนะฮะในรสชาติของอาหารและกันในรสชาติของวัตถุดิบนะฮะที่เพื่อนมารังสรรค์ให้เราได้กินนะครับอันนี้ผมบอกไปบอกไว้ก่อนนะฮะ บ่มีสปอนเซอร์อย่างสิ้นนะฮะ ร้านโอชิเน่ครับผม นะฮะโอชิเน่อุดร นะฮะอยู่แถวเรือนจำนะฮะแถวเซ็นเรือนจำ อ่าแล้วก็แถวลาดรอนอบ่ หลังโรงเรียนราชินูทิศครับผมนะฮะก็ลอง เอามาใช้บริการเพื่อนเบิ้งนะ ส่วนเรื่องราคาผมบ่ขอกล่าวถึงเพราะว่ามันมีหลายราคาเลยพี่น้องมาเบิ้งเอานะฮะมาเบิ้งเอา อืมบอกแค่ว่าอยู่โอชิเน่ก็แล้วกันเนาะ อาหารก็ มันหลาย มันหลาย หลายอย่าง มันมีฮอตโต๊ะอันมันมีฮอตอันชุดอันชาบูผมไม่ได้เอา นะผมไม่ได้เอาชาบูมื่อเนี่ยบ่ไม่ได้คืออยากชาบูนะ สิ่งที่ผมอยากเนี่ยนี่นี่อันนี้อันนี้อันอยูนมผมนี่ ตากล้องเริ่มกลืนน้ำลายแล้วบาง อยากว่าตากล้อง <laughs> ฮะ บอไม่กินหรอก <laughs> เอาละตากล้องเริ่มอยากแล้วนะเดี๋ยวผมให้ตากล้องกินก็ ลองอย่างมากมายหรอกนะฮะ วัตถุดิบเกรดพรีเมียม สด ต้องมองนี่ครับผม ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะพบกันเมื่อหน้าว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาตะลุยมองไหนนะฮะร้านไหนเจอกันแน่นอนครับผมนะฮะไม่ต้องอย่างมากมายสำหรับที่นี่ ขอตัวจากลาพี่น้องเจอกันนี้ครับผมสวัสดีครับ